สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแชงค์แล้วก็สงครามใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นของเผ่าคนยักษ์ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันก็ต้องขอเตือนไว้เช่นเคยนะว่า เนื้อหาในคลิปนี้นั้นเป็นแค่การวิเคราะห์มังงะเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้น่าอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยเริ่มต้นเนื้อหามาผมก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะว่า ในตอนนี้ผมได้ไปเจอเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องวันพีชในอนาคต ซึ่งนั่นก็เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ได้ทำการอ่านการ์ตูนเรื่องหนึ่ง ที่มีชื่อว่ามหาศึกคนชนเทพใช่ไหมฮะ โดยเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะได้มีการกล่าวถึงสงครามแร็กนาร็อก เพราะฉะนั้นผมเลยไปอ่านเรื่องราวพวกนี้มาบ้างนะฮะ ว่าสงครามแร็กนาร็อกนี่มันคืออะไร และเมื่อได้ไปอ่านเรื่องราวพวกนี้มันก็เหมือนกับว่าอาจารย์โอดะเหมือนกับว่าอาจารย์นั้นจะได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามแร็กนาร็อกให้มันเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องวันพีชในอนาคตอีกด้วยนะฮะ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในเนื้อเรื่องวันพีชมันก็จะมีเรื่องราวของสี่จักรพรรดิที่ในตอนนี้ลูฟี่กำลังต่อสู้กับสี่จักรพรรดิสองคนนั่นคือบิ๊กมัมและก็ไคโด โดยที่ก่อนหน้านี้หลังจากที่แชงค์นั้นได้เห็นค่าของลูฟี่ มันก็ทำให้แชงค์นั้นพูดออกมาเองนะว่าอีกไม่นานเนี่ยแชงค์แล้วก็ลูฟี่นั้นน่าจะได้เจอกัน เพราะฉะนั้นเรื่องราวการเจอกันระหว่างแชงค์แล้วก็ลูฟี่ มันก็น่าจะเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องอีกไม่ช้า และก็เกาะหนึ่งเกาะที่พวกลูฟี่นั้นต้องไปแน่นอนเนี่ยนั่นก็คือเกาะเอลบาฟที่เป็นความฝันอุซป และจากเนื้อเรื่องวันพีชที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าเกาะเอลบาฟและก็แชงค์นั้นก็จะมีความเกี่ยวข้องกันด้วยนะฮะ โดยเริ่มต้นมาจากเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดง มันก็จะมีรูปร่างและความคล้ายคลึงกับเรือไวกิ้ง ซึ่งชาวไวกิ้งนี่ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนอร์สด้วยนะฮะ ซึ่งตำนานนอร์สที่พูดถึงนี้ก็จะมีโอดิน ทอร์และก็โลกิอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ และในเนื้อเรื่องวันพีชนี่ก็จะได้มีการเปิดเผยมานะว่า เจ้าชายของเผ่าคนยักษ์นั้นมีชื่อว่าโลกิ และการที่โลกินั้นมีตัวตนในเรื่องวันพีชมันก็จะน่าสนใจนะว่า อาจารย์โอดานั้นกำลังจะปูเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะเอลบาฟให้มีเรื่องราวเกี่ยวกับโลกิทอร์แล้วก็โอดินหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเผ่าคนยักษ์นั้นมีคนใหญ่คนโตหรือว่าราชาเป็นใคร และเกาะส่วนใหญ่ที่พวกลูฟี่นั้นไปนั้นก็มักจะมีปัญหาใช่ไหมฮะ และการที่โลกินั้นเป็นเจ้าชายของเกาะเอลบาฟมันก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะว่าโลกิเขานั้นจะเป็นเหมือนกับการ์ตูนหรือภาพยนตร์เรื่องอื่นหรือไม่ เพราะว่าโลกิที่โผล่มาแต่ละเรื่องนั้นก็เป็นตัวสร้างปัญหาทั้งนั้นนะฮะ และแถมลอร่าลูกของบิ๊กมัมที่อยากแต่งงานมาตลอด ก็กลับมาหนีงานแต่งงานกับเจ้าชายโลกิซะงั้น เพราะฉะนั้นเจ้าชายโลกิคนนี้ก็น่าจะมีเรื่องราวบางอย่าง และนอกจากนี้ตำนานนอร์สนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับหมาป่าเฟนริวที่ได้มีการกัดมือของเทพเทีย จนทำให้เทพองค์นั้นได้เสียมือไปหนึ่งข้าง และในเนื้อเรื่องวันพีชนี่ก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าแชงค์นั้นเสียแขนไปหนึ่งข้างในตอนที่ช่วยเหลือลูฟี่ เพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้มันก็น่าคิดนะว่าเรื่องราวในเรื่องวันพีชเนี่ยเนื้อเรื่องของแชงค์แล้วก็เอลบาฟทำไมถึงได้มีเรื่องราวที่คล้ายคลึงกับสงครามแร็กนาร็อก ซึ่งว่ากันว่าสงครามแร็กนาร็อกนี่ก็จะเป็นตำนานที่เหล่าทวยเทพนั้นรู้อยู่แล้วนะว่ามันจะต้องเกิดขึ้น และในเรื่องวันพีชนี่ก็จะมีเรื่องราวพวกนี้เหมือนกันนะฮะคือเรื่องราวเกี่ยวกับการรับรู้อนาคตอย่างเช่นคำบอกใบ้ต่างๆในโพนิกีฟหรือแม้กระทั่งเรื่องราวต่างๆที่ราฟเทลที่ไม่ว่าจะเป็นโคสกิโอเด้งหรือว่ากลุ่มเจ้าศาสตร์โรเจอร์พวกเขานั้นก็ต่างรู้ดีนะว่าในอนาคตนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งแชงค์ที่เป็นเด็กฝึกหัดบนเรือโรเจอร์เนี่ยในเวลาต่อมาเขานั้นก็ได้ไปหยุดไคโดหยุดสงครามมารินฟอร์ดไปเตือนหนวดขาวแล้วก็ไปเตือนท่านผู้เฒ่าและแถมยังมีเรื่องราวที่เขานั้นขโมยผลปีศาจอีกด้วยนะฮะ โดยเรื่องราวพวกนี้ของแชงค์มันก็จะน่าสนใจนะว่าเขารับรู้เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็พยายามไปห้ามหรือไม่ และถ้าเกิดว่าจาโนดานำเรื่องราวพวกนี้มาเชื่อมโยงกับสงครามแร็กนาร็อกนั่นก็หมายความว่าอีกไม่นานเนี่ยเกาะเอลบาฟนั้นก็ต้องมีสงครามเกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้บิ๊กมัมนั้นก็ได้พูดกันเอาไว้แล้วนะว่าคนยักษ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นได้เผ่าพันธุ์นี้มาครอบครองบิ๊กมัมนั้นก็คงจะไม่ต้องกลัวสี่จักรพรรดิคนอื่นต่อไป และการที่ปูเรื่องราวมาแบบนี้มันก็จะน่าสนใจนะว่าเผ่าคนยักษ์ที่บิ๊กมัมนั้นอยากได้หนวดดำนั้นจะอยากได้ด้วยหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าหนวดดำในตอนนี้ก็ได้วางแผนบางอย่างส่วนพวกของลูฟี่ในตอนนี้ก็ต้องต่อสู้กับสี่จักรพรรดิถึงสองคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปตามคำพูดของลูฟี่นั่นก็หมายความว่าจักรพรรดิคนต่อไปที่ลูฟี่นั้นจะต้องต่อสู้ด้วยเนี่ยนั่นก็คือหนวดดำ และการที่แชงค์นั้นบอกนะว่าอีกไม่นานเขาและก็ลูฟี่นั้นจะได้เจอกันมันก็เลยน่าคิดนะว่าในเนื้อเรื่องภาคเอลบาฟนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่แชงค์และก็ลูฟี่เนี่ยได้เจอกันตามคำสัญญาแล้วเกิดสงครามขึ้นหรือไม่ และในสงครามในครั้งนั้นก็อาจจะมีหนวดดำเกี่ยวข้องซึ่งมันก็อาจจะเป็นสงครามใหญ่ที่ลูฟี่แชงค์และก็เผ่าคนยักษ์นั้นต้องร่วมมือกันต่อสู้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าการที่เนื้อเรื่องนั้นปูมาขนาดนี้เนี่ย หลังจากนี้อาจารย์โอดานั้นก็น่าจะวางโครงเรื่องบางอย่างให้ลูฟี่นั้นได้ไปกอบกู้เกาะคนยักษ์แล้วก็ได้เผ่าคนยักษ์มาไว้ในครอบครองแล้วก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่าก็อย่าลืมนะว่าหลังจากนั้นลูฟี่นั้นจะต้องไปราฟเทลแล้วก็ต่อสู้กับรัฐบาลโลก เพราะฉะนั้นผมเลยคาดหวังนะว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟที่เป็นเนื้อเรื่องของเกาะคนยักษ์แล้วก็มีเจ้าชายโลกิมันก็น่าจะมีสงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้นให้เราได้ตื่นเต้นกันอีกครั้ง แล้วก็อุซปที่เป็นคนอยากไปเอลบาฟมากที่สุดเนี่ยเขานั้นอาจจะมีบทเด่นหรือว่ากลายเป็นฮีโร่นะฮะของเกาะเอลบาฟแล้วก็อาจจะมีรูปปั้นอุซปถูกตั้งไว้ที่เกาะเอลบาฟเป็นหนึ่งที่ก็เป็นได้นะฮะ และเราก็คงต้องมาลุ้นกันว่าเรื่องราวของแชงค์และก็เรื่องราวของเอลบาฟหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกันและว่าจะมีสงครามเกิดขึ้นหรือไม่ และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆในช่องเรา แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ